นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุ ต่อตอนนี้เราวัดป่าทรตูย หลังบ้าน ตีสนาอญญโยมบ้านสดับ เรื่อง กรรมมุณาวัฒฏะตืโลโก สัตว์โลกทั้งหลาย ย่อมเป็นไปตามกรรม ที่เราสร้าง กรรมก็คือการกระทำของเรา ย่อมมีเหตุและปัจจัย ที่ทำให้เรา มีสุข มีทุกข์ กรรมก็คือกรรมดีกับกรรมชั่ว เมื่อกรรมดี ให้ผลเร็ว ชีวิตของเรา ก็มีสุข สุขกาย สุข ใจ สุขวาจา เมื่อกรรมชั่ว ติดตามเรา วิบากกรรมต่างๆ ทำให้เราทุกข์ใจร้อนใจ คือกฎแห่งกรรมเป็นสัจธรรม ที่เราท่านทั้งหลาย ไม่อาจจะหลีกหนีกฎแห่งกรรมไปได้ เพราะฉะนั้นแล้ว การทำกรรมดี ย่อมทำให้เรา มีสุข กรรมดีนั้นถึงจะให้ผลช้า แต่เราก็ควร ทำ แต่กรรมชั่วนั้นให้ผลรวดเร็ว เราต้องยอมรับ กฎแห่งกรรม การที่เรา ดำรงชีพอยู่ใน โลกนี้ ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงแท้แน่นอน ในวัฏสงสาร ย่อมมีทั้งสมหวังบ้าง มีผิดหวังบ้าง เป็นธรรมดา ย่อมมีการพบ การจากการพลัดพรากการลา ตามเวลา สิ่งต่างๆ ก็เปลี่ยนผ่านไป การที่เรา จะอยู่อย่างมีสติอยู่อย่างไม่ประมาทนั้น เรา ควรขวนขวาย ในการ รักษาศีล ให้ทานรักษาศีล สวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ย่อมทำให้จิตใจเรา มีปกติสุข มีปกติอ่อนน้อมมีปกติกราบไหว้ ทำให้จิตใจเรามีอานิสงส์ ในผลบุญที่เราสร้างมา ทานศีลสมาธิภาวนานั้น เป็นที่พึ่ง มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ เพราะว่า โลกใน ปัจจุบันนี้ การเปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องมีสติตลอดเวลา อย่าไปตามกระแสโลก กระแสของโลก ย่อมมีหลายอย่าง ภัยจาก อุทกภัยคือภัยน้ำท่วม วาตภัยคือไฟไหม้ และก็ มรณาภัย ภัยจากการเกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นแล้วสาธุชนผู้เจริญในบุญทั้งหลาย เจริญในธรรมทั้งหลาย ย่อม รู้แก่จิตใจเรา ไม่ควรประมาทในการดำรงชีวิต ไม่ควรปล่อยเวลา เมื่อคราวเรายังมีชีวิตอยู่นั้น ควรสะสมซึ่งกรรมดี หลีกหนีซึ่ง อกุศลกรรมคือกรรมไม่ดี การที่เรา เกิดเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้ว ถ้าเราเกิดเป็นเปรตอสุรกายเดรัจฉาน ย่อมเป็นทุกข์ ความทุกข์นั้น เกิดจากอะไรก็เกิดจากใจของเรา ใจเราอยากมีอยากได้ไม่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์ สมหวังก็ เป็นทุกข์ไม่สมหวังก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เรา ควรสร้างกรรมที่ดี ละ เว้นกรรมที่ไม่ดี เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครที่จะเอาอะไรขึ้นเมรุไปได้ นอกจากคุณงามความดี และกรรมไม่ดีที่เราสร้างมา การที่เรา อยู่ เป็นมนุษย์นั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ดีเราได้สะสมบารมี เพราะฉะนั้นแล้วสาธุชนผู้เจริญในบุญทั้งหลาย บุคคล ไม่ควรประมาท เพราะถ้าเราประมาทแล้ว ย่อมเป็นวิบากกรรมแก่ตัวเอง ผู้มีสติทั้งหลาย ผู้เจริญทั้งหลาย ย่อมมีสติ เสมอ สุดท้ายนี้หลวงพ่อวัดป่าถนนน้อยขอให้สาธุชน ทุกท่าน ที่เจริญในทานศีลสมาธิภาวนา ให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ได้ดังใจปรารถนา ด้วยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดา พระสยามเทวาคุณความดีทุกประการ จงช่วย ปกป้องรักษา ด้วยเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉนี้